สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับเซลลูกแก้วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้มีรถใหม่ล่าสุด ไม่ใช่ใหม่ล่าสุด แต่งแบบ เป็นแนวทางการแต่งขออนุญาตมารีวิวให้ลูกค้าชมนะคะคันนี้เตรียมส่งมอบที่จังหวัดกระบี่นะคะ ในวันที่ 5 สิงหานี้ ก็เลยขออนุญาตแอบพาชมรถลูกค้าเป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังอยากได้รถ GR Sport แต่งบไม่ถึงมาดูกันคันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นการนำ Revo 2.4 Mid Gear Auto ราคา 981,000 บาทนะคะ มาทำการอัปเกรดข้างหน้าให้เป็น GR Sport แล้วก็ผสมผสานด้านหลังให้เป็น Rocco นะคะทำให้รถคันนี้หล่อดุดันขนาดไหนมาดูกันเลย ข้างหน้าค่ะ เปลี่ยนกระจังหน้า GR Sport สีดำเงาแบบนี้เหมือนที่ลูกค้าเห็นอยู่โลโก้ค่ะ ตัวอักษรสีแดง ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าชอบโลโก้แดงหรือว่าโลโก้สีเทามีให้เลือก 2 สี ด้านล่างค่ะ แผ่นกันกระแทกเช่นกันมีให้เลือก 2 สี แล้วก็ลูกค้าคันนี้นะคะ ใส่ตัวฮุกลากจูงนะคะ ลูกค้าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบเนาะ ถัดมาค่ะ คิ้วล้อตรงนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าอัปเกรดคิ้วล้อให้เป็นสีดำเงา นะคะ ให้เหมือนกันกับตัวรถนะคะทำให้รถดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้น เดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นสีดำด้าน ถัดมาค่ะล้อขอบ 18 แม็กพร้อมยางขอบ 18 ซึ่งเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นอีกลายหนึ่งเดิมๆจากโรงงานแต่คันนี้นะคะ มีการอัปเกรดในเรื่องของล้อแม็กแล้วก็ยางนะคะ ส่วนช่วงล่างไม่ได้เซตอะไรก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากใส่เพิ่มอยากให้รถขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นก็สามารถใส่เพิ่มได้ ตัวอักษรดำรอบคันนะคะ มือเปิด เบ้าค่ะขออภัย เบ้าและมือเปิดก็ทำเป็นสีดำเงานะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะ ลายเคปล่าดูหล่อมากยิ่งขึ้น แล้วก็สติกเกอร์รอบคันนะคะ ตรงนี้จะเป็น ลายเฉพาะของศูนย์เราเลย แล้วก็ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างเหล็กตรงนี้ทำให้รถดูหล่อดูดุดันมากขึ้น แล้วก็แข็งแรงทนทานรองรับน้ำหนักได้ถึง100 กิโลเลยนะคะ ขออนุญาตพาชมด้านในนิดนึงนะคะ ด้านในรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ จากโรงงานอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมจอสัมผัส พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะมีการใส่ในเรื่องของ roll bar ที่เป็น roll bar stylish bar ของ Rocco เลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ มุมท้ายตรงนี้คำว่า Rocco เลยนะคะ ดูภายนอกแทบไม่ออกเลยว่าคันนี้คือรุ่น Mid นะคะ มือเปิดท้ายก็มือเปิดท้าย Rocco นะคะ เดิมๆถ้าไม่ใช่ Rocco มันจะอันเล็กๆเนาะลูกค้า แล้วก็ตัวอักษรดำเพจพวกนี้ กันชนท้ายก็มีการทำสีให้นะคะ เป็นสีดำเดิมๆเขาจะเป็นสีเทา เดี๋ยวให้กล้องนะคะ พาจับให้ดูรอบๆคัน แล้วเดี๋ยวแก้วสรุปท้ายคลิปให้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ คันนี้แต่งแล้วถูกใจลูกค้าท่านใดหรือเปล่านะคะ 981,000 บาทเท่านั้นลูกค้าไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินถึง1.5 ล้านประหยัดงบไปประมาณ 5-6 แสนเลยนะคะ หวังว่าคันนี้จะเป็นแนวทางให้ลูกค้าในการแต่งรถหรือซื้อรถนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเดี๋ยวแก้วทิ้งเบอร์โทรพร้อม ID Line ไว้ใต้คลิปนะคะสำหรับคลิปนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ